ข่าวนี้เนี่ยอาจจะสะท้านสะเทือนใจขัดใจฮะขัดใจคนชอบส้มตำปลาร้าเพราะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเนี่ยไปตรวจสอบนะฮะตลาดที่ขายปลาร้าปลาส้มในพื้นที่ภาคอีสานปรากฏว่ามีเจ็ดสิบกว่าตลาดฮะที่มีพยาธิอยู่ในปลาร้าปลาส้มฮะ
อ้าว
เอาสิฮะ
อ้าว
แล้วมาแบบดิ้นยุบดิบยุบดิบยุบดิบ
โอ้โฮ
เฮ้ย
รู้ได้ยังไงไปสุ่มไปสุ่มซื้อปลาร้าไปสุ่มซื้อปลาส้มยี่สิบจังหวัดภาคอีสานนะฮะตลาดต่างๆในภาคอีสานนี่ยังดิ้นอยู่นะ
อุ๊ย
โอ้โฮ
แล้วดูมาในในพุงคนเหรอเปล่าอ่ะคือเอาปลาร้ามาเอาปลาส้มมาแล้ว
คุณ
เออ
ขอโทษเถอะไม่ได้ให้คนกินฮะเอาไปให้โทษทีนะไอ้เจ้าหนูแฮมสเตอร์
ครับ
อ๋อ หนูทดลองอะเห
เป็น หนู
เออ ๆ
รอคะเออๆ
ทดลองพอกินเข้าไปหนูยิ้มเลยเต็มพุงผมแล้วฮะเต็มเต็มเลยแบบนี้ดิ้นพับพับพับมีพยาธิอะไรบ้างส่วนใหญ่จะเป็นพยาธิใบไม้ตับฮะ
โอ้โฮ
ดิ้น
อืม
ตัวอันตรายเลย
เนี่ยแบบโอ้โหตัวแสบเลยและเจอเนี่ยเจ็ดสิบสามตลาดในพื้นที่ภาคอีสานอยากจะบอกจังหวัดให้เป็นสมนาคุณ
เออ ว้า
เกรงใจอย่าเกรงใจสุภโชคบอกจังหวัดจะได้ระมัดระวังกันซะหน่อย
เออ ครับ
เออๆ
ศรีสะเกษสกลนครขอนแก่นมุกดาหารอุดรธานีและอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะฮะไปเจอแบบนี้แล้วยังไงต่อว่าถ้าเรารับประทานเข้าไปมันก็อยู่ในตับอยู่ในลำไส้ของเรา
อุ๊ย อันนี้ไม่ต้องซูมก็เห็น
อันนี้หนอน
อ่ะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หนอนฮะ
<chuckles> อันนี้น้องหนอน
เออ
เออ
อันนี้หนอนเลยนะฮะคือหากใครจริงๆเนี่ยไม่ได้ไปสำรวจปลาร้าเป็นหลักนะ
ตกใจ ค่ะ
ครับ
ไปสำรวจปลาที่มาจากแหล่งน้ำฮะปลาขาวนาปลาตะเพียนปลากระสูบเป็นปลาน้ำจืดนะฮะดังนั้นหากเจ้าปลาพวกนี้ถูกแปลสภาพไปเป็นปลาร้าถูกแปลสภาพไปเป็นปลาส้ม
อืม
อืม
หรือหากใครรับประทานก้อยแบบดิบๆรับรองว่าไอ้เจ้าพวกนี้จะไปชอนจะไปชัยอยู่ในตับอยู่ในลำไส้ของท่าน
ครับ โอ้โฮ
โอ้โฮ
ถึงบอกไงว่าให้ปรุงสุกตลอด
เนี่ย จริงถูกต้องนะฮะก็เลยมีคำแนะนำอันนี้อ่านมาทั้งหมดเนี่ยพูดแต่พูดแต่พยาธิไม่พูดหน่วยงานเลยเหรอ
อืม ครับ
พี ดี อาร์ ซี ศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์สำนักวิชาการแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเขาไปตรวจสอบมานะฮะแล้วอยากจะกินทำยังไงกำจัดพยาธิฮะ
อืม ทำไงคะ?
คือใจสั่งมาถ้าอยากจะกินต้องกำจัดพยาธิทำให้มันสุกคุณสถาปัตย์บอกถูก
ทำให้มันสุก
เออ
ก็คือทอด
ทอดต้ม
ทอดต้ม
เออ ยังไงก็แล้วแต่ คือให้ความร้อนสูง ๆ เนี่ยพอสุกปุ๊บ
ปลาร้าไง
เออ พอสุกปุ๊บ พยาธิก็ตาย
อ๋อ
เอาปลาร้าไปต้มด้วยความร้อนเนี่ยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส
คืองั้นก็ต้องเดือดปุด
อืม
ๆ ๆ ๆ เลยใช่ไหม?
ถูกต้องหรือเอาไปแช่แข็งแช่แข็งคือลบยี่สิบองศาเซลเซียส
อุ๊ย ตู้เย็นบ้านไม่
อาแปล
เอา
ได้
ว่าตู้เย็นที่บ้านไม่
ที่บ้านเราทำได้
ไม่
ได้
ขนาดไหนแค่แช่ไอติมก็แย่แล้ว
ได้
เออ
เออ
ลบยี่สิบไม่ได้เอาเข้าไมโครเวฟสี่ร้อยถึงแปดร้อยวัตต์ทำแบบนี้ก็ได้และถามคำเดียวรสชาติเป็นไงครับพี่
อืม มันไม่เหมือนเดิมอะ
มัน drop ลงไม่เหมือนเดิม
อ้าว นี่ผมเคยถาม
คุณจะเลือกอะไร
เออ
ผมเคยถามร้านส้มตำร้านหนึ่ง คือปกติเนี่ยจะกินส้มตำปลาร้าแล้วใส่ปลาร้าสุก ใช่ไหมครับ
นะ
ค่ะ
ถามคุณป้าเจ้าของร้านบอกว่า "คุณป้าครับ ปลาร้าเนี่ยเป็นสุกหรือดิบ
เปรี้ยวปาก
ต้มหรือยัง?"
อืม
คุณป้าบอกว่าไรรู้ไหมครับ " อ๋อ
อ่ะ
เป็นแบบผสมลูก
แปลว่าอะไรฮะป้า
" แปลว่าต้มสุกแล้วแล้วเอามาผสมปลาร้าดิบด้วยเพื่อให้มันหอมขึ้น
<laughs> ต้มด้วย อ๋อให้มันนัวใช่ไหม?
นี่ก็เลย มันมี <chuckles> มันมีด้วยเหรอครับปลาร้าแบบผสมสุกๆดิบๆมันก็ยังถือว่าดิบอยู่ดี
เออ ไม่มีนะฮะแบบนี้มันคือดิบแหละ
เออแล้วเนี่ย
เออ
อืม
คุณเอาเรื่องนี้มาฝากดิฉันฝันสลายเลย
เที่ยงเนี้ย
คุณรู้ป่ะ
ตั้งใจมากส้มตำปูปลาร้าพริกสองเม็ด
เพิ่งกดสั่งซื้อปลาส้มไปสองกิโล
เอาแต่คุณก็ต้องทำให้มันสุกก่อนอยู่ดี
ทำให้สุก ไปไปทอด
แต่ว่าถ้าทอดนานๆมันก็จะแห้งมันต้องแบบให้ฉ่ำๆนิดนึงอ่ะ
จริง ชีวิตไม่มีอะไรพอดีโลกใบนี้ไม่ได้ยุติธรรมขนาด
เออเอา
เออเอาเป็นว่า
นั้น
เหอะกินไปก่อน
สุกปลอดภัยกว่า
ใช่
นะเออดูแลตัวเองนะคะคุณผู้
อืม
ครับ
ชม
ไม่อยากพลาดข่าวด่วนก่อนใครและรายการดีๆจากอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะครับ